เราก็เจอนางฟ้าจนได้นะครับนะสวยจริงๆครับนะหน้าตาแชล่มแช่มเลยทีเดียวนะครับนะเด็กปีหนึ่งนะครับ อยากรู้จักชื่อแล้วสิครับว่าชื่ออะไรนะฮะน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อไอซ์ค่ะ
น้องไอซ์นะครับนะฮะถามจริงเหรอสวยขนาดนี้มีแฟนหรือยัง
ยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีด้วยตายตายนะครับใครที่เดินผ่านก็ต้องสะดุดสายตาแหละครับนะน้องไอซ์ครับเคยติดตามพี่แล้วก็เคยดูพี่มาบ้างเป็นครั้งคราวนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้มาทำอะไรกับพี่ JACK DORSON
มาเจาะจมูกค่ะ
เจาะจมูกนะฮะถามจริงตื่นเต้นไหมเนี่ย
มา
ตื่นเต้นมากยืนมาดูร้านพี่นี่เป็นเกือบครึ่งชั่วโมงฮะท่านผู้ชมเจาะผ่านไปแล้วคนหนึ่งฮะอีกคนหนึ่งเจาะผ่านไปแล้วบอกว่าเจ็บไหมนะฮะ ครับน้องอะไรนะลืมชื่อซะแล้วอ๋อน้องบุ๋มน้องบุ๋มเป็นเจ็บเป็นไงตอนนี้เป็นอาการเป็นไงบ้าง ชิวๆนะเจาะสะดือนะครับเมื่อกี้นะฮะอันนี้มากับเพื่อนชายหนุ่มสไตล์เกาหลีหุ่นสูงเลยครับนะฮะเรียนอยู่ที่เดียวกันเปล่าน้อง ทำงานนะฮะเคยติดตามพี่ไหมเคยดูพี่ไหมขอบพระคุณมากครับเยี่ยมเลยนะฮะนี่คือแฟนคลับตัวจริงนะฮะส่วนเรานะฮะหน้าตาสวยมากเอาไว้ทีหลังนะเดี๋ยวไว้จัดกันทีหลังนะครับนะฮะ ครับพร้อมหรือยังครับ พร้อมนะครับติดตามสาวน้อยคนนี้มาฮะเป็นคนนครปฐมนะฮะ น้องไอซ์นะฮะที่ใครๆชอบดูดชอบดมนี่แหละครับนะฮะตามเธอมาครับนะ ครับขอไฟด้วยนะ ต่อเลยนะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องตัด ของพวกเราสองคนทำอะไรฮะ เจาะหูธรรมดาต่อนี้นะเดี๋ยวพี่ล้างสะดือก่อนนะครับ เจาะจมูกนะครับนะฮะเจ็บอันดับไหนไอซ์อยากรู้ไหม เจ็บอันดับ3ของร่างกายฮะหัวนมอันดับ1นะฮะถ้าเป็นผู้ชายนะหัวนมเจ็บมากเลยอะไรก็ช่วยไม่ได้อันดับ2คือสนตะพายนะอันดับ3คือปีกจมูกนะอันดับ4คือขยายหูแต่ขยายหูจะใกล้เคียงกับพวกนี้มากเวลาเจาะจมูกน้ำตา จะไหลอย่างแรงนะฮะเหมือนเราร้องไห้แต่ว่าบางคนเจาะไปแล้วไม่เจ็บก็มีนะครับแล้วก็ ส่วนนะฮะอันดับ5ก็คือดามหูนะครับนะส่วนเจาะหูครับไม่เจ็บเลยนะครับ เอานะฮะใครที่ ดูตอนนี้ก็ดูต่อไปนะครับดูสดๆกันไปเลยนะครับไม่ต้องไปดูทาง YouTube นะฮะ ครับมาดูน้องไอซ์กันดีกว่านะครับ ถามจริงสักขนาดนี้เจ็บไหม เจ็บแล้วฮะบางคนบอกว่าสักไม่เจ็บนะฮะครับนะอยากจะรู้ว่าไม่เจ็บจริงไหมนะครับ ครับผ่อนคลายนะครับ โอเคนะครับวันนี้ดูคนสวยโดนแทงกันก่อนนะครับ พร้อมนะครับไอซ์ครับนะ สบายสบายนะครับเพราะว่าพี่แจ็คนิ่มมากครับเวลาเจาะนะครับนะฮะ โอเคครับแค่นี้เองนะครับเสร็จแล้วนะครับนะ ค้างไว้แป๊บหนึ่งนะฮะนาทีเดียววิไม่ถึงนาทีครับนะ ปล่อยให้น้ำตาไหลเลยนะครับนะ อย่าเพิ่งพูดนะครับ โอเคครับนะ ไม่เห็นน้ำตาไหลเลย
จะอะไรแล้ว
โอเคไหลแล้วนะครับโอเคครับนะ อันนี้ซับน้ำตาครับนะฮะ
อะไรคะ
150ให้140ไป
ไหนกิฟไปไหนนะกิฟผมแครอทไปไหน
โอเคครับนะฮะก็คือเสร็จสิ้นแล้วนะครับนะฮะ
จะเอาอะไร ไม่มีใครเล่นด้วย
อันนี้ก็เป็นเบอร์8นะฮะจะใส่ในลักษณะที่โล่งๆนิดนึงแล้วก็จะทำให้จมูกหายไวนะครับนะฮะครับ โอเค นะฮะ สวยเหมาะกับใบหน้ามากนะครับเดี๋ยวเราจะสอบถามความรู้สึกของเธอนะครับว่าเธอเจ็บมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวให้ดูกระจกกันนะครับโอเคครับ สวยครับนะฮะไม่มีที่ติเลยนะครับ จับกระจกดูได้เลยโอเคไหม นะครับ เดี๋ยวพี่ขอซับด้านในนิดนึงครับ มันจะเจ็บตอนแทงนิดนึงแต่ตอนนี้หายแล้วครับพี่เชื่อว่าหายอย่างแน่นอนครับนะเจ็บมากไหมไอ้
ไม่ค่ะเจ็บแค่ตอนเจาะ
เจ็บแค่ตอนต่อนิดเดียวนะครับแล้วก็หายไปนะครับโอเคครับนะวิธีดูแลรักษาคือล้างหน้าได้ตามปกติแต่ว่าเว้นตรงนี้ไว้แต่งหน้าก็เว้นตรงนี้ไว้นะฮะอย่าเฉี่ยวอย่าชนอย่าแทกนะฮะแล้วก็กินได้ทุกอย่างเลยนะฮะเหล้าเบียร์อะไรก็กินได้หนอนไข่ไส้เดือนแมลงสาบไข่ผู้ชายก็เลียได้โอเคไหมอ้าวขอบคุณมากครับนะฮะบ๊ายบายครับนะฮะ โอเคครับมาเริ่ม